สวัสดีค่ะเปย์แมวกลับมาแล้ว เย้
เปย์แมว
วันนี้นะคะเราก็จะมีของเล่นใหม่มารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกเหมือนเคยหน้าร้อนๆอากาศร้อนๆอย่างนี้นะคะเราก็จะมี item นี้เลยจะดึงกระทะแมวสไลด์มาเรามีไฮดรอลิกนะคะอันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะส่งของเล่นมาให้เราได้ลองเล่นกันรายการเรามีคนส่งของมาให้แล้วนะคะใครที่อยากให้เรารีวิวอะไรก็ส่งมาได้นะคะ inbox มาค่ะที่อยู่พร้อมมากๆเลยนะคะโอเคกลับมานะคะมาเราจะมาแกะพร้อมกันเพื่อนๆมาแล้วนี่ โอ้เยอะมากทุกคนมันไม่ใช่แค่อันเดียวสองสามสี่อัน มามาแกะดูกันว่าไอกระทะแมวนี่จะหน้าตาเป็นอย่างไรนะจ๊ะ อุ้ย โอ้โหไฟใหญ่เหมือนกันนะใหญ่กว่าหน้าอีก
อันนี้ทอดไข่ได้ไหมเนี่ย
ต้องต้องลองนะคะพี่อ๋องยืมไข่หน่อยค่ะ ไม่ได้ <laughs> ก็หมายถึงไข่ในตู้เย็นไปหยิบให้หน่อยเอออุ้ยสีนี้น่ารัก มีใครในนี้เป็นทาสแมวไหมคะ
สีเหลืองเลิศ
เอ้ยทุกคนทุกคนเลี้ยงแมวอยู่
สีมันดี
อันนี้คือกระทะทองเหลืองทอดเลยจ้ะ
กระทะทองเหลืองนะคะก็ใครอยากลงขุมไหนสีอะไรก็บอกได้แฮ่ไม่ใช่ในกระทะทองแดง อยู่กองนี้ต้องเล่นมุกเองตบมุกเองเนาะเหนื่อย
ไม่มีใครเล่นด้วย
<laughs> เหนื่อย
สงสารน้อง
อุ้ยแต่เราชอบสีนี้ สีขาวจะดึงแกะมาแล้วนะคะนี่เขาส่งมาให้ถึงสี่สีสี่ชิ้นเลยสำหรับเจ้ากระทะแมวตัวนี้นะคะเบิกตัว เบิกตัว ซี อี โอ นะคะฮะเก๋าเองขึ้นเพจให้หน่อยค่ะป๊อป อ่านั่งลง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 นี่นะคะมาเทสขนาดของเขานะคะก็จะเป็นขนาดที่พอดีเนาะหนูว่าพอดีกับตัวน้องแมวก้านอนลงนอน เกรกหนึ่งสอง โอ้โอ้หนึ่งสองสามโอ้โอ้โอ้นั่งลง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  ก็ไม่ยอมนั่งนั่งลงนั่งลงนั่งลง งงอยู่ของเล่นใหม่มีสี่อันก้าชอบสีไหนเลือก สำหรับคุณสมบัติของเจ้ากระทะเย็นตัวนี้นะคะก็ จะช่วยลดอุณหภูมิในพื้นผิวตรงนี้นะคะนี่ก็คือน้องก็จะรู้สึกว่าเอ้ยเย็นขึ้นเขาบอกว่าช่วยลดอุณหภูมิได้ถึง สามถึงห้า องศากันเลยทีเดียวนะจ๊ะตัวนี้นะคะทำมาจากอลูมิเนียม เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะไม่เป็นสนิมแน่นอนนะคะก็ไม่มีปัญหาเรื่องความชื้นด้วยถือว่าเป็น item ที่คุ้มเนาะในราคาที่แบบว่าไม่ถึงพันหรือว่าอาจจะพันนิดๆพันต้นๆอะไรอย่างนี้คุณก้าคุณก้านั่งเร็วนี่เป็นกระทะของหนู กระทะ ทองแดงเฮ้ไม่ใช่ โอเคค่ะพี่ๆวันนี้กินเมนูอะไรดี ต้มผัดแกงทอดว้าย จะไปไหน ไม่ให้ไป จะสังเกตได้นะคะ ว่าเขาจะมีทั้งหมดสี่สีสี่สไตล์นี่จะเป็น silver อันนี้จะเป็นสีเทานางแบบไปแล้ว อันนี้เป็นสีฟ้านะคะ แล้วก็มีสีทอง นี่น้องๆคนไหนชอบสีอะไรหรือว่า หรือบางคนเลือกสีไม่ได้ก็จะบอกว่าอิงตามวันเกิดค่ะสีมงคลนะคะเฮ้ไม่ใช่ นี่รูปทรงเขาก็จะมีฉลุเขาเรียกว่าฉลุใช่ไหมคะนี่จะเป็นฉลุเป็นรูปก้างปลาน่ารักมากเลย ไม่ใช้ได้แต่น้องแมวนะคะ น้องหมาก็ใช้ได้เหมือนกัน น้องหมาที่แบบหน้าสั้นพวก French Bulldog หรือว่าจะเป็นน้องปั๊กนะคะ ที่จะชอบมีอาการ heat stroke เชื่อว่าเขาจะต้องชอบมากแน่ๆ คือมันมันไม่ทำให้เกิดความหน้าเชื้อราอะไรอย่างงี้ด้วยนะ นี่ detail เขาจะมีหู ทาสแมวแบบเราก็คือต้องไปซื้อ น่ารักมากๆเลย กรี๊ดอยู่คนเดียว ทุกคนแบบยืนอึ้งอยู่ว่ามึงเป็นอะไร
ว้าวสุดยอดไปเลย น่ารักสุดๆฉันลองกรี๊ดเลย
เกินเรื่องค่ะทุกคน ทุกคนเกินเรื่องมาก ก็ถือว่าคุ้มนะคะ สามารถไปหากันได้นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็จะต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่ส่งของเล่นมาให้เรา สามารถไปสั่งซื้อกันได้นะคะสำหรับเพจอุปกรณ์สัตว์เลี้ยง by safelinestore นะคะ นี่ วันนี้นะคะก็สำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถ add ไปได้ บอกว่ามาจากเปย์แมว หรือว่าบอกว่ามาจากฮะเก๋าเองนะคะ ก็จะได้ส่วนลดพิเศษ จะเป็นส่วนลดพิเศษอะไรตื่นตาอะไรยังไงก็ inbox ไปหาแอดมินได้เลยค่ะ แอดมินพร้อมตอบหนักมากนะจ๊ะ วันนี้นะคะเปย์แมวไปแล้ว ทุกคนอย่าลืมซื้อไปเปย์น้องๆกันนะคะสำหรับอากาศร้อนๆแบบนี้ วันนี้ไปแล้วค่ะ ใครอยากให้รีวิวอะไรยังไงก็คอมเมนต์กันมาบอกได้นะคะ หรือว่าใครอยากให้มีของเล่นอะไรเด็ดๆอย่างเงี้ยแนะนำกันมาได้เลย วันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย เปย์แมว